ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป มีเงินแค่ 800,000 บาทก็เป็นเจ้าของ BMW คันนี้ได้ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ONE2AUTO Channel รีวิวรถมือ 2 คุณภาพดีส่งตรงถึงมือคุณเลยนะ และใครนะครับที่ต้องการซื้อรถมือ 2 คุณภาพดีนะ ของเรามีมากกว่า 250 คันให้คุณได้เลือก และวันนี้นะครับเราอยู่กับ topic ที่ว่ามีเงินนะครับประมาณ 800,000 บาท ก็เป็นเจ้าของ BMW ได้มาดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นรถรุ่นอะไรครับ คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าแต่ก่อนนะฮะเราเนี่ยฮะจะเป็นในส่วนของเจ้าของรถที่เป็น Luxury Car Premium Car นะครับต้องมีเงินเนี่ยประมาณหนึ่งเลยนะฮะแต่มาถึงยุคนี้นะครับรถนะฮะประเภท premium car เนี่ยราคาเนี่ยตกเยอะแยะมากมายเลย บางที่นะครับก็เหลือประมาณหลักแสนนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมมีรถที่สภาพสวยคุณภาพดี และเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเหมาะกับการใช้งานในบ้านเรานะครับมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันในวันนี้นะ วันนี้นะครับเราอยู่กับ BMW นะครับ 32D GT Sport นะครับซึ่งเป็น Sport Line นะครับ F34 ปี 2015 สีขาวแบบนี้เลย เรียกได้ว่าสภาพสวยทั้งภายนอกภายในเลยนะฮะเรามาเริ่มต้นดูกันที่ด้านหน้ากันดีกว่าครับผมคันนี้บอกได้เลยว่าน่าใช้งานมากครับอย่างที่บอกข้างต้นนะฮะงบประมาณเนี่ย800,000 บาทเป็นเจ้าของ BMW คันนี้ได้ คันนี้สภาพสวยมากๆ ด้านหน้านะฮะฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีริ้วรอยเลย เอกลักษณ์อยู่ครบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงแบบ V shape kidney grille ที่เป็นแบบนี่สีดำ black gloss นะฮะ คือรถรุ่นนั้นนะฮะ Sport Line F34 เนี่ย kidney grille เขาจะเป็นสีดำแบบ piano black หรือว่า black gloss แบบนี้นะครับ โลโก้ BMW นะฮะ ซึ่งไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยจะเป็นลักษณะนี้ตลอดยกเว้นรถที่เป็นณปัจจุบันที่เป็น EV นะ มันจะมีการปรับโลโก้ในการครบรอบ 50 ปี 100 ปีอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้โลโก้เนี่ยเป็นแบบคลาสสิกนะฮะ ซึ่งใช้ในยุคนี้นะครับก็คือรุ่นที่เป็นแชสซิส F34 นะครับนะ ไฟหน้าของเขานะครับเป็นแบบ projector lens LED มาพร้อมกับ Daytime Running Light แล้วก็มี Corona Ring แล้วตรงนี้นะครับคือ Air Breather นะครับเป็นจุดรับลมนะฮะเอาไประบายความร้อนในส่วนของคาลิปเปอร์ที่เวลาจับเบรกนะฮะมีความร้อนจัดๆตรงนี้ก็แน่นอนครับทำให้การเบรกเนี่ยสภาพสมบูรณ์แบบดียิ่งขึ้นครับสภาพสวยครับคันนี้ตกแต่งสวยมากๆนะฮะแล้วก็สภาพเดิมๆเลย เรียกได้ว่าใครที่ชื่นชอบ BMW คันนี้นะครับนะ perfect พร้อมใช้งานเลยครับมาต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับนี่คือสภาพห้องเครื่องนะครับผมเปิดให้ดูเลยน็อตฝากระโปรงเดิมนะฮะในส่วนของเบ้าโช้คก็เป็นแบบเดิมทุกอย่างนะฮะอันนี้ไม่เคยมีการขยับน็อตแล้วก็ไม่มีการชนหนักด้านหน้าเลยนะแล้วก็ไม่เคยทำสีมาก่อนนะครับการันตีว่าคันนี้นะฮะเดิมทุกอย่างนะนอกจากนั้นนะเครื่องยนต์เขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรเป็น Twin Power Turbo 190 แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติที่เป็นไฟฟ้า ZF นะฮะ8 speed Steptronic นะครับคันนี้บอกได้เลยว่าอัตราสิ้นเปลืองอยู่ประมาณสัก 21 กิโลเมตรต่อลิตร เติมน้ำมันถังหนึ่งนะครับสามารถวิ่งจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่ได้นะฮะอันนี้ใครที่เคยทราบข้อมูลตรงนี้มานะครับจริงไม่จริงอย่างไรคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคันนี้นะตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานในบ้านเรามากๆรวมถึงความประหยัดด้วยนะฮะใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับเปรียบเทียบได้เลยนะซื้อรถ Civic ป้ายแดงซื้อคันนี้ดีกว่าไหมได้ใช้เป็น BMW ด้วยครับล้อแม็กนะครับสภาพเดิมนะครับตรงนี้ก็สภาพสวยเลยนะฮะเงาๆแล้วก็ไม่เคยมีรอยเบียดฟุตบาทเลยนะล้อแม็กเป็นขอบ 18 นิ้วนะครับเป็นก้านคู่ 5 ก้านแบบสปอร์ตแบบนี้นะครับยางเป็นยางซีรีส์ยางแบบ 225/50 R18 ยี่ห้อ Goodyear ซึ่งเป็นยาง run flat แล้วก็ดอกยางเต็มสภาพใช้ได้ยาวๆเลยนะตรงนี้คือ Air Curtain นะครับเวลาที่ลมรับมาจาก Air Breather แล้วเขาก็จะเป็นอุโมงค์ลมที่เอาไว้ลมออกนะทำให้การทรงตัวเนี่ยไม่มีในส่วนของตัวเสียหลักนะครับตรงนี้ก็เรียกได้ว่ามีการใช้หลักพลศาสตร์ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะออกแบบมาดีมากครับมาดูกันต่อนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะสภาพสวยและเป็นแบบพับปรับไฟฟ้าด้วยนะครับมือจับประตูเป็นระบบ Comfort Access คือเวลาต้องการล็อกรถก็แตะที่มือจับประตูตรงนี้ตรงที่มีขีดๆนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดต้องการปลดล็อกรถก็สอดมือเข้าไปแล้วก็ดึงแบบนี้นะครับความพิเศษของรุ่น GT นะฮะคันนี้ก็จะเป็นกระจกแบบ frameless แบบนี้และการตกแต่งด้วยคิ้วขอบเนี่ยจะตกแต่งด้วยสีดำแบบ piano black ครับทำให้ดูรู้สึกสปอร์ตยิ่งขึ้นนะใครที่กำลังมองหาอยู่บอกได้เลยว่าสนใจนะครับสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0616745885 ครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทรงนี้นะครับไม่มีประกอบในไทยนะฮะเขาประกอบที่ประเทศอังกฤษและนำเข้ามาจำหน่ายแบบนี้ทั้งคันโดย dealer ไทยนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของคุณภาพเนี่ยสุดยอดมากๆอยู่แล้วนะฮะแล้วก็คันนี้เป็นทรง GT นะครับซึ่งปกตินะถ้าเป็นซีรีส์3เขาจะเป็นทรง sedan car หรือว่า saloon car เนาะแต่ว่าคันนี้ GT ครับเป็นทรงสปอร์ตที่มีการลาดเสา C-pillar ลงมาแบบนี้เลยจนถึงในส่วนของฝากระโปรงด้านท้ายนะครับทำให้มีการใช้งานเนี่ยเปิดฝากระโปรงท้ายพร้อมกับกระจกหลังด้วยนะเท่มากๆเลยนะครับคันนี้มีสปอยเลอร์หลังที่เป็นแบบยกอัตโนมัติแล้วนะคือเวลาที่ขับความเร็วสูงเนี่ยตรงนี้ก็เขาจะใช้หลักพลศาสตร์นะครับก็คือยกตรงนี้อัตโนมัติด้วยความเร็วที่เกิน 120 กิโลเมตรขึ้นไปเนี่ยเขาจะยกขึ้นมาทำให้ลมเนี่ยลู่ตรงนี้นะครับนะแล้วก็กดตัว body ลงกับพื้นนะเพราะฉะนั้นการเกาะถนนของรถคันนี้เนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมแน่นอนนะที่สำคัญนะครับอัตลักษณ์นะครับในเรื่องของไฟท้ายนะครับก็คือจะเป็นในเรื่องของLED L shape มีสภาพเนี่ยเหมือนใหม่สมบูรณ์แบบการใช้งานได้ปกตินะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับอ่ะในส่วนของตรงนี้ครับมีโลโก้ BMW มาให้ด้วยนะตรงนี้เป็นแบบกล้องมองหลังเวลาที่เราถอยหลังเนี่ยเขาจะเปิดมาเป็นกล้องนะแล้วก็กันชนด้านท้ายเนี่ยมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยรวมถึงประตูด้านท้ายเป็นประตูไฟฟ้าอัตโนมัติเปิดง่ายมากก็แค่แตะสัมผัสครับนะ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บนะฮะประตูท้ายเนี่ยเราจะเห็นว่าพื้นที่ใช้สอยของเขาเนี่ยเยอะมากๆเลยนะจนแปลกใจเลยว่าเฮ้ยออกแบบมาได้ยังไงถึงพื้นที่ใช้สอยเยอะขนาดนี้แล้วก็มีความอเนกประสงค์ด้วยนะครับเพราะว่าเบาะที่นั่งแถว2สามารถพับได้แบ่งเป็น3ส่วนก็คือ40 20 แล้วก็40นะฮะแล้วก็สามารถที่จะดึงจากปุ่มตรงนี้นะครับดึงเลยแล้วก็พับได้แบบนี้เลยเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นการใช้งานของเขาค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็สะดวกมากด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ชอบเดินทางไปต่างจังหวัด หรือว่าต้องการที่จะบรรทุกพวกกระเป๋า luggage ใหญ่ๆ ถุงกอล์ฟอะไรเงี้ยฮะแล้วเดินทางไป 2 คน อันนี้ใช้งานง่ายมาก หรือว่าถ้ามีเด็กน้อยนะครับก็สามารถพับแบบนี้นะฮะแล้วก็ปูผ้านอนได้นะ ใครที่ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวนะ อันนี้ตอบโจทย์แน่นอนแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยครับ รถคันนี้นะครับประวัติสวยๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเข้าศูนย์เช็คทุกระยะและนอกจากนั้นนะครับเจ้าของคนเดิมนะครับมีการใช้รถแบบว่าน้อยมากๆนะฮะต่อปีนะครับเขาใช้เนี่ยเฉลี่ยก็ประมาณ 15,000 โลไม่เกินนี้นะครับนะสภาพสวยเหมือนใหม่เลย แล้วก็มีเล่มทะเบียนพร้อมโอน สามารถตรวจสอบได้นะ และคันนี้นะครับมี book service คู่มืออยู่ครบเลยนะฮะอุปกรณ์ครบนะใครที่ต้องการรถสภาพเดิมๆสวยๆต้องรถคันนี้ครับนี่คือซีรีส์ 320 GT Sport-line เป็นปี 2015 แล้วก็เป็นแชสซิส F34 ด้วยนะ ภายในเนี่ยตกแต่งเป็นสี two-tone ครับคือสีดำกับสีแดงครับสภาพสวยจริงๆ และนี่นะครับนี่คือหน้าจอของ BMW Series 320 GT Sport-line คันนี้นะครับนี่เห็นไหมมันจะมีคอนเทนต์ต่างๆ ให้เลือกใช้งานเยอะแยะมากมายเลยนะ ควบคุมโดย iDrive ของตัวรถนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเลือกคอนเทนต์ต่างๆ ได้ อันแรกเป็นมัลติมีเดียเรื่องของฟังเพลง ฟังวิทยุนะฮะแล้วก็เชื่อมต่อกับบลูทูธฟังได้หมดเลย Radio นะครับ FM AM เชื่อมต่อกับโทรศัพท์เป็น Hand Free ระบบ Navigation นะฮะหรือว่าจะติดต่อ BMW นะ Connected Drive ก็สามารถติดต่อได้นะ แล้วก็อันนี้คือเป็นVehicle Information ดูในเรื่องของตัวการเช็คระยะต่างๆ ข้อมูลตัวรถนะครับ Owner Book อะไรพวกนี้ครับสามารถดูได้หมดเลยนะครับและนี่ก็คือกล้องมองหลังนะครับนี่เห็นไหมแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของระยะด้วยนะ สามารถที่จะปรับแสงหรือว่าปรับภาพได้ด้วยนะตามความต้องการเลยครับนะคันนี้ก็ให้ออปชันมาค่อนข้างสุดยอดมากๆเลยนะ และนี่คือแอร์ปรับอากาศนะครับ นี่ดูนี่การใช้งานเป็นยังไงโอ้การใช้งานนี่ยอดเยี่ยมเลยนะ เหมือนใหม่เลยนะครับนะสภาพสวยนะครับนะมีระบบ central lock นะอันนี้ก็คือเป็นปรับอุณหภูมิจากตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ปรับทิศได้นะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นหน้าปัดแอร์ดิจิตอลนะที่แสดงถึงสถานะของอุณหภูมิตัวรถนะทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับแล้วก็มีระบบแอร์ออโต้รวมถึงตรงนี้ครับมีระบบแมคโครกดปุ่มเดียวเย็นได้เลยนะ ปรับอุณหภูมิให้เย็นที่สุด พัดลมให้แรงที่สุดใช้แค่ปุ่มเดียวเท่านั้นสะดวกมากๆครับ รุ่นนี้นะครับ BMW ให้เกียร์มาเป็น 8 สปีดไฟฟ้านะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ มีในส่วนของ Parking นะ เป็นปุ่มกดนะ บอกได้เลยว่า โอ้โห สะดวกมากๆ เกียร์รุ่นนี้นี่เขาพัฒนามาอย่างยอดเยี่ยมเลยนะ แล้วก็มีโหมดการขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ต โหมด Eco Pro นะครับนะ อยู่ฝั่งขวาของคันเกียร์นะครับ เกียร์นะครับหุ้มด้วยหนังนะฮะ แล้วก็ฐานเกียร์เนี่ยสภาพสวยนะครับ ไม่มีรอยแตกหักนะ เวลาที่เราใช้งานนะครับ ก็กด shift นะ ตรงด้ามหัวเกียร์ทางฝั่งขวานะ กดปุ๊บเนี่ยใส่เกียร์ D ไฟก็จะขึ้นตรงที่ D นะครับ แล้วก็ผลักมาสามารถใช้ manual speed ได้ด้วยนะครับ แล้วเวลาที่เราต้องการเลิกใช้หรือว่าต้องการจอดหยุดนิ่งนะ พอจอดหยุดนิ่งต้องการใส่เกียร์ P กดแค่ P อย่างนี้ครับนะเขาก็จะเด้งกลับมาแบบนี้ เบาะนั่งผู้ขับขี่นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะฮะ แล้วก็มี Memory Seat ให้ 2 ตำแหน่งด้วย ใช้งานง่ายมากแล้วก็สะดวกมากด้วยครับพวงมาลัยของซีรีส์ 3 GT คันนี้นะครับ เป็นแบบ 3 ก้านนะฮะหุ้มหนังกระชับมือนะฮะ เดินด้ายตะเข็บสีแดงให้ความรู้สึกสปอร์ตด้วยนะ และมี Paddle Shift นะฮะให้ใช้งานหลังแป้นพวงมาลัยนะครับ นอกจากนั้นนะครับมี Speed Limit พร้อม Cruise Control มาให้ฝั่งซ้าย ฝั่งขวานะครับเป็นในส่วนของ Multifunction นะฮะแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนอยู่ฝั่งขวานะเป็นสไตล์ของรถยุโรปนะฮะคันนี้นะครับพวงมาลัยสภาพสวยไม่มีรอยด่างไม่มีรอยถลอกนะครับคันนี้เหมือนใหม่มากๆสภาพสวยสมบูรณ์ครับห้องโดยสารตอนหลังนะครับไม่ต้องกลัวร้อนนะครับสำหรับคนที่นั่งแถว2นะครับผมบอกได้เลยว่ามีแอร์แถว 2 ด้วยนะเรียกได้ว่าเย็นทั่วถึงแน่นอน และคันนี้นะครับเบาะสภาพสวยมากๆเลยเป็นเบาะสีแดงนะครับเป็นเบาะหนัง Nappa เดินด้ายตะเข็บสีดำนะครับนั่งสบายมากๆเบาะนุ่มมากๆ นอกจากนั้นนะฮะมีที่เท้าแขนตรงกลางที่มีที่วางแก้วกาแฟถึง 2 ช่องด้วยนะใครที่ชอบดื่มกาแฟนะครับตรงนี้วางตรงนี้สบาย และก็สะดวกมากด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบความสปอร์ตของ BMW คันนี้แหละฮะสปอร์ตมากๆเลยครับสรุปข้อดีสั้นๆ 3 ข้อนะครับผมสรุปให้เลยนะฮะข้อแรกในเรื่องของราคาครับนี่คือ BMW Series 320 GT Sport Line เป็นปี 2015 นะครับสภาพสวยเลยนะแต่ราคานี่ครับจุดเด่นเลย ราคาตอนป้ายแดงเคยขายอยู่ 2,959,000 บาท วันนี้ONE2AUTO นะครับประหยัดถึง 2 ล้านกว่าบาทจากป้ายแดงเลยนะ2ล้าน2 2ล้าน3ต้องเห็นนะคันนี้นะครับONE2AUTO ขายราคาพิเศษ ขายเพียงแค่ 789,000 บาทเท่านั้น และใครต้องการจัดไฟแนนซ์ครับยอดจัด 100%ครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 13,000 บาทต่อเดือนก็เป็นเจ้าของ BMW Series 320 GT Sport คันนี้ได้แล้วครับข้อที่2นะครับในเรื่องของสภาพรถนะฮะคันนี้บอกได้เลยว่าสภาพสวยๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องหน้ารถด้านข้างด้านท้ายนะอันนี้สภาพสวยจริง อุปกรณ์ครบนะฮะสภาพสวยภายในเนี่ยบอกได้เลยว่าการทำงานสมบูรณ์แบบนะครับใครที่ชื่นชอบรถ BMW อย่าลืมมาจัดกันนะครับคันนี้มีเพียงแค่คันเดียวเท่านั้นนะเพราะว่าอีกคันนึงขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับและข้อสุดท้ายนะครับมี warranty ของONE2AUTO ให้อีก 3 ปี 30,000 กิโลคุ้มครอง 128 รายการเลยนะอยู่ที่ไหนก็ใช้ warranty ตรงนี้ได้มั่นใจสบายใจนะครับเพราะว่าเวลาเราออกรถกับONE2AUTO ไปนะคันนี้ก็มีในส่วน warranty ให้ด้วยนะอย่าง BMW คันนี้นะครับเวลาที่จะ service นะถ้าเกิดว่าในเรื่องของเครื่องของเกียร์มีปัญหานะครับอยู่ใน warranty ตรงนี้เรารับผิดชอบให้ทั้งหมดครับรถทุกคันนะครับONE2AUTO คัดสรรมาอย่างดีนะครับรถบ้านแท้ 100%ไม่มีการชนหนักแน่นอน และที่สำคัญว่ารถทุกคันของONE2AUTO มีการตรวจสภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์ช่วงล่างการทำงานของระบบความปลอดภัย หรือว่าระบบไฟฟ้าต่างๆ จากบริษัทชั้นนำไม่ว่าจะเป็นกู Inspection บริษัทชิคหรือว่าจะเป็นวันทูคาตรงนี้นะครับตรวจถึง 344 จุดนะฮะแล้วก็ตรวจเยอะมากๆเลยนะ โดยใช้คอมพิวเตอร์ตรวจมีใบรับประกันด้วยนะ นอกจากนั้นสามารถตรวจได้นะครับนะเรามีในส่วนของตัวเว็บไซต์นะครับสามารถเข้าไปดูในเรื่องของผลการตรวจรถคันนั้นๆได้ด้วยครับหากคุณผู้ชมนะสนใจรถคันนี้นะครับหรือว่ารถคันไหนของONE2AUTO นะครับสามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0616745885 นะครับเจ้าหน้าที่คอยบริการข้อมูลตลอด 24 ชั่วโมงเลย หรือว่าไม่สะดวกโทรมาอยากจะดูข้อมูลไว้ก่อนนะครับดูได้ที่ช่องทาง Facebook TikTok YouTube เว็บไซต์นะครับโดยเฉพาะเว็บไซต์นี่ง่ายมากๆเลย กดเข้าไปที่ www.one2auto.com ตรงนี้นะครับมีทั้งรูปมีทั้งข้อมูลต่างๆนะปีเลขไมล์รุ่นรถราคารถ แล้วก็การคำนวณค่างวดด้วยนะ และมีเจ้าหน้าที่แอดมินคอยบริการตลอดเวลาเลยครับผมซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมต้องที่ONE2AUTO ของเราเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ
ONE2AUTO จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค